ทักทายทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตของนักร้องลูกทุ่งอีกท่านที่เป็นขวัญใจมหาชน ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าสาวดอกหญ้าผู้ไม่ยอมแพ้ คุณต่าย อรทัย ถ้าพูดถึงนักร้องลูกทุ่งหญิงที่ยืนหนึ่งในวงการมานานกว่า 2 ทศวรรษ มีชีวิตที่เข้มข้นยิ่งกว่าในเนื้อเพลง และเป็นสัญลักษณ์ของความสู้ชีวิต จากดินสู่ดาว
แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชิน
ใครจะไปคิดว่าผู้หญิงจากบ้านนอกคนหนึ่งจะกลายเป็นตำนานที่ทุกคนรักขนาดนี้ วันนี้เราจะไปเจาะลึกดูเส้นทางชีวิตของเธอกันครับ
ติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัวรอง
จากดินสู่ความฝัน
สวมมงกุฎดอกหญ้า ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้าน
เรื่องราวของเธอเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2523 ที่อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี ท่ามกลางบรรยากาศของชนบทที่เรียบง่าย แต่ชีวิตของผู้หญิงที่ชื่อว่าอรทัย ดาบคำ กลับไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด เธอเติบโตมาในครอบครัวที่ขัดสน ต้องอยู่กับคุณยายตั้งแต่เด็ก เพราะพ่อแม่แยกทางกัน และด้วยภาระที่หนักหน่วง เธอต้องหาเลี้ยงตัวเอง และช่วยแบ่งเบาครอบครัวตั้งแต่เด็กครับ ลองคิดดูว่าตอนอายุแค่ 10 ขวบ เธอต้องเริ่มจับไมค์ร้องเพลงในวงดนตรีท้องถิ่น ชื่อนิวฟ้าอีสาน ไม่ใช่เพื่อความสนุก แต่เพื่อแลกกับเงินเล็กๆ น้อยๆ มาจุนเจือครอบครัว นี่คือบทเรียนแรกของชีวิตที่สอนให้เธอรู้จักคำว่าสู้ และนั่นคือรากฐานของความแข็งแกร่งในตัวเธอจนมาถึงปัจจุบัน กับเส้นทางที่เต็มไปด้วยน้ำตาและเหงื่อ หลังจากเรียนจบชั้นมัธยมศึกษา เธอมีความฝันอยากเรียนต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี แต่ด้วยฐานะทางการเงินที่ไม่อำนวย เธอจึงตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพฯ เพื่อมาเป็นสาวโรงงานในเขตอุตสาหกรรมบางปูครับ ลองจินตนาการถึงความเหงา ความโดดเดี่ยว และความหนักหน่วงของชีวิตในเมืองใหญ่ที่เธอต้องเผชิญ แต่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน เธอก็ไม่เคยทิ้งความฝันในการเป็นนักร้อง เธอเดินสายประกวดมาหลายต่อหลายครั้ง เคยเข้าถึงรอบชิงรายการชุมทางเสียงทอง แต่ก็พลาดรางวัลไปอย่างน่าเสียดาย แต่ด้วยพรหมลิขิต เธอได้มีโอกาสพบกับครูสลา คุณวุฒิ ครูเพลงผู้มองเห็นเพชรเม็ดงามในตัวเธอ ครูสลาตัดสินใจชวนเธอมาออดิชั่นที่แกรมมี่โกลด์ และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของสาวโรงงานคนนี้จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ในที่สุด ในปี พ.ศ.
2545 อัลบั้มชุดแรกในชีวิตของเธอก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ในชื่อที่กลายเป็นตำนาน ชื่อชุดว่า ดอกหญ้าในป่าปูน
หวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะ
อัลบั้มนี้ไม่ได้เป็นแค่ชุดเพลงลูกทุ่ง แต่เป็นเหมือนไดอารี่ชีวิตของคนในยุคนั้นเลยครับ เพลงอย่างโทรหาแหน่เด้อ
โทรหาแน่เด้อ จำเบอร์โทรน้อง
ที่ถ่ายทอดความเหงาคิดถึงบ้านของคนไกลบ้าน หรือเพลงขอสิทธิ์แค่ร้องไห้
รับบทเศร้าไม่เคยพอหนอชีวิต
ที่พูดถึงความเจ็บปวดในความรัก มันโดนใจคนฟังอย่างจัง จนทำให้อัลบั้มนี้มียอดขายเกินล้านตลับ และทำให้เธอได้รับฉายาสาวดอกหญ้ามาตั้งแต่นั้น ความสำเร็จยังไม่หยุดแค่นั้น มาถึงอัลบั้มชุดที่ 2 ขอใจกันหนาว 2 ปีถัดมาในปีพ.ศ. 2545 ก็ยังทำยอดขายได้ทะลุล้านตลับอีกครั้ง
มีพี่เลี้ยงเคียงข้างบนทางเปื้อนฝุ่น
และยังมีเพลงฮิตตลอดกาลอย่าง กินข้าวหรือยัง
ข้าวละยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย
ที่กลายเป็นคำทักทายที่อบอุ่นสำหรับคนรักที่อยู่ไกลกัน และจากปรากฏการณ์ล้านตลับถึง 2 ครั้งทำให้แกรมมี่โกลด์ต้องทำอัลบั้มพิเศษฉลองยอดขายในชื่อชุด อยู่ในใจเสมอในปีเดียวกัน พ.ศ. 2545 ออกมา ก็ยังขายดีเกินล้านตลับเช่นกัน
อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่
นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่า เธอคือของจริงของแท้เลยครับ หลังจากนั้นคุณต่ายก็ทำงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องและหลากหลายมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างบางอัลบั้มที่น่าสนใจให้ฟังนะครับ ชุดคนใกล้เมื่อไกลบ้าน ปีพ.ศ. 2555
ใจเล็กน้อยทยอยเติมด้วยห่วงใย ยกอ้ายเป็น
โดยอัลบั้มยังคงพูดถึงชีวิตของคนสู้ชีวิต และมีเพลงที่ชื่อว่าให้ตายไปกับใจ
ฝนจะตกฟ้ายังส่งข่าวให้เมฆเทาๆ
ที่เป็นบทเพลงที่เศร้าบาดลึก อัลบั้มมาจากดินออกพ.ศ. 2557 อัลบั้มนี้ที่สะท้อนตัวตนของเธอได้อย่างชัดเจนที่สุดว่าเธอมาจากไหน
คนมาจากดินบ่เคยลืมกลิ่นความจน
มีชุดปลายก้อยของความฮักวางขายปีพ.ศ. 2552
จากลูกสาวของแม่ เข้ามาเป็นลูกจ้างของนาย
อัลบั้มนี้ก็ฮิตมากนะครับ โดยเฉพาะเพลงย่านอายบอฮัก
ไอ้บ่ฮัก น้องคือว่าละเนาะน้องน้องคือว่าละเนาะ
หรือกดไลค์ให้แหน่เด้อ
รูปเก่าจากฮาร์ดดิสก์โพสต์ลง ให้ด้วย เพื่อแรง
ที่ทันสมัยและเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นในช่วงนั้น นอกจากอัลบั้มเดี่ยวแล้ว เธอยังมีโปรเจกต์พิเศษที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่างซีรีส์อัลบั้มภาษารักจากดอกหญ้า ที่เธอได้นำเพลงลูกทุ่งเก่าๆ ระดับตำนานมาร้องใหม่ในสไตล์ของเธอเอง
ไม่ว่าจะเป็น เพลงแก้วรอพี่ของคุณผึ้งพุ่มพวง
หรือเพลงแอบรักแอบคิดถึงของคุณแววมยุรา ซึ่งก็ได้รับคำชมอย่างล้นหลาม และยังได้ทำอัลบั้มพิเศษ หมอลำดอกหญ้า ที่นำเพลงหมอลำดัง ๆ มารวมไว้ด้วยกันออกมาอีกด้วย หลังจากทำงานหนักมาตลอดหลายปี คุณต่ายก็ตัดสินใจพักงานเพลงชั่วคราว โดยหลังจากที่ออกอัลบั้มชุดที่ 12 สั่งได้ สั่งแล้ว ในปีพ.ศ. 2561 เธอได้พักทิ้งช่วงไปยาวเลย ช่วงนั้นแฟนเพลงหลายคนก็คิดถึงและเฝ้ารอคอยเธอด้วยใจจดจ่อ และการรอคอยสิ้นสุดลงในปีพ.ศ. 2566 เธอก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมอัลบั้มชุดที่ 13 ชื่อชุดว่าผู้หญิงหัวใจอีสาน ชื่ออัลบั้มนี้มันสะท้อนตัวตนของเธอได้อย่างดีที่สุด ผู้หญิงที่มาจากดินแดนอีสาน ผู้หญิงที่ยังมีหัวใจที่รักในบ้านเกิด และพร้อมที่จะมอบเพลงที่มาจากหัวใจให้กับทุกคนเสมอ ถ้าจะให้สรุปเรื่องราวของคุณต่ายอรทัย ก็ต้องบอกว่า เธอไม่ใช่แค่ศิลปินที่ร้องเพลงเพราะ แต่เธอคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ เป็นแรงบันดาลใจให้คนสู้ชีวิตจากทุกหย่อมหญ้า และเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่น ความกตัญญู และความจริงใจในงานเพลงที่เธอทำมาตลอด แล้วทุกคนล่ะครับ มีเพลงไหนของเธอที่โดนใจจนกลายเป็นเพลงประจำตัวของคุณบ้าง มาคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยครับ หากต้องการแนะนำเพิ่มเติม หรืออยากฟังศิลปินท่านไหนอีก ช่วยกันมาบอกด้วยนะครับ หากตกหล่นขาดไปในข้อมูลต้องขออภัยด้วยนะครับ แน่นอนถ้าหากท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
Please clear like and subscribe.